สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิทลาวัฒนานันท์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรินภามโนคำค่ะ วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการพยากรณ์อากาศค่ะ
การพยากรณ์อากาศนั้นมีหลากหลายรูปแบบค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปรับชมกันนะคะ
หลักของการพยากรณ์อากาศ ทุกๆเช้าเราสามารถติดตามและรับฟังการพยากรณ์อากาศจากสถานีวิทยุหรือสถานีโทรทัศน์ซึ่งบอกให้เราทราบลักษณะอากาศที่นักอุตุนิยมวิทยาคาดหมายใน 24 ชั่วโมงหรือ 3 วันหรืออีก1สัปดาห์ล่วงหน้าอาจจะแจ้งให้เราทราบถึงฝนที่ตกหนักหรือพายุดิเปรสชันที่จะผ่านเข้ามาประเทศเราบางครั้งเราอาจสงสัยว่านักอุตุนิยมวิทยาใช้หลักการเช่นไรหรือเหตุผลใดในการออกคำพยากรณ์อากาศดังกล่าวและน่าเชื่อถือเพียงไร ในขณะที่บางคนอาจคาดเดาสภาพอากาศจากความรู้สึกหรือจากการสังเกตเช่นมดที่ออกมาจากรูในดินท้องฟ้าที่มีเมฆฝนฟ้าคะนองลักษณะฟ้าแดงก่อนที่จะเกิดพายุหรือจากคำบอกเล่าต่างๆนานา อุตุนิยมวิทยาเป็นแขนงวิชาหนึ่งของวิทยาศาสตร์ดังนั้นความรู้ที่ใช้ต้องอยู่บนหลักการทางวิทยาศาสตร์มีทฤษฎีมีข้อมูลและเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับนอกจากนี้แล้วนักอุตุนิยมวิทยาที่ทำการพยากรณ์อากาศต้องสะสมประสบการณ์และข้อมูลของสภาพอากาศประจำถิ่นที่ตนเองจะทำการพยากรณ์อากาศอีกด้วย องค์ประกอบที่สำคัญของการพยากรณ์อากาศคือ ข้อมูลตรวจอากาศที่ดีมีคุณภาพ และจำนวนที่มากพอ ทั้งการตรวจอากาศที่ระดับผิวพื้น และที่ระดับสูงๆขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นการพยากรณ์โดยอาศัยความรู้ประสบการณ์ของนักอุตุนิยมวิทยาเพียงอย่างเดียว หรือจากผลการพยากรณ์อากาศโดยเครื่องคอมพิวเตอร์ นักอุตุนิยมวิทยาจะวิเคราะห์แผนที่อากาศชนิดต่างๆ เพื่อดูลักษณะอากาศปัจจุบัน ก่อนใช้หลักการทางอุตุนิยมวิทยา เพื่อพิจารณาผลการพยากรณ์อากาศ ซึ่งหลักการพยากรณ์อากาศที่ใช้นั้น มาจากหลักวิชาฟิสิกส์ของไหล และเทอร์โมไดนามิกส์ นักอุตุนิยมวิทยาจะสนใจบริเวณที่มีสภาพอากาศลักษณะพิเศษ เช่น หย่อมความกดอากาศต่ำ นอกจากนี้ยังสนใจภาพตัดขวางแนวดิ่งของบรรยากาศที่ได้จากการหยั่งอากาศ โดยวิทยุหยั่งอากาศที่ปล่อยออกไป โดยผูกติดกับบอลลูน สิ่งที่ช่วยให้นักอุตุนิยมวิทยา มีความสามารถในการพยากรณ์และคาดหมายลักษณะของอากาศเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คือ การใช้ภาพถ่ายดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ภาพถ่ายดาวเทียมมีประโยชน์อย่างมากในการเฝ้าติดตามสภาวะอากาศ และเปรียบเทียบกับข้อมูลตรวจอากาศและการวิเคราะห์สภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นแนวปะทะอากาศ และการวางตำแหน่งพายุ หรือหย่อมความกดอากาศต่ำ ข้อมูลดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา มีทั้งจากดาวเทียมชนิดอยู่กับที่ และชนิดโคจรผ่านขั้วโลก ปัจจุบันนี้มีข้อตกลงของประเทศเจ้าของดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา จะให้ประเทศอื่นใช้ข้อมูลนี้ร่วมกันได้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ข้อมูลจากดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาถูกนำมาวิเคราะห์ หาลักษณะต่างๆของบรรยากาศ เมฆที่เห็น การวิเคราะห์ลม ปริมาณไอน้ำในอากาศ ตำแหน่ง และความแรงของพายุโซนร้อน อันที่จริงแล้ว ความก้าวหน้าในการพยากรณ์ทางเดิน และความแรงของพายุหมุนเขตร้อน ซึ่งรวมไปถึงพายุไต้ฝุ่น ที่สามารถทำนายล่วงหน้าได้อย่างค่อนข้างแม่นยำนั้น มาจากการใช้ข้อมูลดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาเป็นส่วนใหญ่ ส่งผลให้ลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นอย่างมาก ข้อมูลอีกชนิดหนึ่งที่นักอุตุนิยมวิทยาใช้ในการพยากรณ์อากาศ โดยเฉพาะในฤดูฝนคือ ข้อมูลจากเรดาร์ตรวจอากาศ ซึ่งจะบอกความแรง แนวโน้ม ตำแหน่ง และทิศทางของกลุ่มฝน เรดาร์ตรวจอากาศและภาพถ่ายดาวเทียม เมื่อนำมาประกอบกัน สามารถใช้ในการพยากรณ์อากาศระยะสั้นมาก หรือที่เรียกว่า nowcast ซึ่งจะครอบคลุมเวลาพยากรณ์หรือคาดหมายล่วงหน้าไม่เกิน 3 ชั่วโมง ปัจจุบันความก้าวหน้าในการคิดค้นปรับปรุงแบบจำลองทางคณิตศาสตร์และระบบคอมพิวเตอร์ความเร็วสูงทำให้มีการใช้ประโยชน์จากผลของแบบจำลองการพยากรณ์อากาศซึ่งบ่งบอกลักษณะของข้อมูลอุตุนิยมวิทยาล่วงหน้าได้นักอุตุนิยมวิทยาได้ใช้ค่าคาดหมายที่ได้จากแบบจำลองมาประกอบกับผลการตรวจอากาศในปัจจุบันรวมถึงข้อมูลดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลเรดาร์ตรวจอากาศและข้อมูลสถิตินำมาวิเคราะห์ร่วมกันเพื่อออกข่าวพยากรณ์อากาศแบบจำลองทางคณิตศาสตร์มีทั้งที่ใช้หลักการไดนามิกหรือเรียกว่า Numerical Weather Prediction ซึ่งเป็นการนำกลุ่มสมการการเคลื่อนตัวของของไหลที่ใช้ อธิบายการเคลื่อนตัวของอากาศสมการการคงที่ของมวลมาคำนวณหาค่าคาดหมายของตัวแปรอุตุนิยมวิทยาเนื่องจากชุดสมการดังกล่าวไม่สามารถแก้หาผลลัพธ์ได้โดยการวิเคราะห์จึงต้องใช้เทคนิคการประมาณค่าซึ่งจำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ความเร็วสูงเข้าช่วยแบบจำลองคณิตศาสตร์อื่นๆรวมไปถึงแบบจำลองทางสถิตินั้นใช้หลักการง่ายๆหรือสมการพื้นฐาน Empirical Model ซึ่งสมการพื้นฐานต่างๆจะถูกนำมาใช้ประกอบเข้าด้วยกันทั้งนี้นักอุตุนิยมวิทยาต้องใช้ความรู้ทางอุตุนิยมวิทยาและประสบการณ์ที่สะสมมาในการตีความหมายของข้อมูลจากแบบจำลองซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้ผลการคาดหมายลักษณะอากาศถูกต้องและมีความหมายตามหลักวิทยาศาสตร์การพยากรณ์อากาศมีขั้นตอนใหญ่ๆตามที่ได้อธิบายมาแล้วข้างต้นลักษณะของการพยากรณ์อากาศยังมีการแบ่งออกไปตามระยะเวลาในการพยากรณ์อากาศโดยสามารถแบ่งออกเป็น 4 ประเภทได้ดังต่อไปนี้ 1. การพยากรณ์อากาศระยะปัจจุบันหรือ Nowcast จะเป็นการพยากรณ์อากาศจนถึง 2-3 ชั่วโมงล่วงหน้า 2. การพยากรณ์อากาศระยะสั้นจะเป็นการพยากรณ์อากาศในระยะเวลาประมาณ 24 ชั่วโมงล่วงหน้า 3. การพยากรณ์อากาศระยะปานกลางจะพยากรณ์ในช่วงระยะเวลาประมาณ 3-5 วัน 4. การคาดหมายลักษณะอากาศระยะยาวจะเป็นการพยากรณ์อากาศในช่วงมากกว่า 5 วันขึ้นไปโดยความแม่นยำและรายละเอียดของตัวแปรอุตุนิยมวิทยาจะลดน้อยลงตามระยะเวลาในการพยากรณ์อากาศ
ก็คืองานเรานี่เป็นงานพยากรณ์อากาศระยะนานนะคะ ก็คือจะเริ่มพยากรณ์ตั้งแต่ 7 เดือนเป็นต้นไปถึงประมาณสักคาดหมายฤดูกาลนะคะ ประมาณสัก 3 เดือน 4 เดือนได้ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้คาดหมายที่เราทำประจำทุกวันนี้ก็จะมีคาดหมายรายเดือนนะคะ ก็จะพยากรณ์รายเดือนอย่างตอนนี้ก็จะพยากรณ์ถึงเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะคะ
อาจมีผู้สงสัยว่าการพยากรณ์อากาศกับการคาดหมายสภาวะโลกร้อนต่างกันอย่างไร การคาดหมายสภาวะโลกร้อน ซึ่งอยู่ในกระแสความสนใจในขณะนี้ เป็นการใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ ที่รวมข้อมูลบรรยากาศ และมหาสมุทรเข้าด้วยกัน และใช้สมมุติฐานต่างๆที่ตั้งขึ้นมา ประมาณองค์ประกอบของก๊าซที่ส่งผลต่อภาวะโลกร้อน เช่นก๊าซเรือนกระจก ไว้ในแบบจำลอง หลักของการพยากรณ์อากาศนั้นไม่ใช่เป็นการคาดเดาโดยไร้ซึ่งกฎเกณฑ์ หากแต่เป็นการพยายามในการหยั่งรู้ถึงอนาคตของสภาพอากาศ โดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ การเก็บข้อมูล และการจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งใช้ความสามารถของนักอุตุนิยมวิทยา นักพยากรณ์อากาศ และแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างระบบการพยากรณ์ที่แม่นยำ อันจะสร้างประโยชน์แก่ชุมชนและสังคม ในการวางแผนดำเนินกิจกรรมต่างๆต่อไป